สวัสดีครับผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับผม ร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมเบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สี่ สาม สอง สอง ห้าครับผม วันนี้มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับว่ามีคันไหนขายได้บ้างนะครับผมมีรถเข้าใหม่นะครับ อ่าอัปเดตคร่าวๆก่อนนะครับผม คันนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับผมสวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับ เดิมๆเลยอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ อ่ารถปีหกสามนะครับไม่พันสามชั่วโมงนะครับผมเดิมนะครับ รถไร่นะครับคันนี้นะครับผม ได้อุปกรณ์สามชิ้นเลยนะครับตาช้างหมดเลยนะครับผม โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี นะครับผม ยางดีสี่เส้นนะครับยางสวย ราคา สี่แสนห้าพัน บาทนะครับผมคันนี้นะครับมาดูรถได้นะครับผม สวยถูกใจแน่นอนนะครับคันนี้นะครับผม คันนี้เป็น แอล สามสองศูนย์แปด ตัว เอส พี หรือเป็นตัวท็อปนะครับ คันนี้รถปีห้าเจ็ดนะครับ อ่าไม่นะครับ ไม่พันเก้านะครับ อุปกรณ์ใบดันนะครับผานพวนนะครับผม ราคา สองแสน ห้าหมื่น บาทนะครับผมคันนี้นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับผม สวยๆเลยนะครับ อุปกรณ์จะเป็นคลิปหน้านะครับผม มาดู ยันมานะครับ ยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ นะครับ เอ็ม ยู นะครับหรือห้าสิบเอ็ดแรงนะครับผม คันนี้รุ่นแมนยูนะครับรถปีหกสิบนะครับผมอุปกรณ์สามชิ้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับลูกค้าท่านใดกำลังมองหายันมานะครับผม มาทดลองขับได้นะครับผมหรือมาดูรถได้นะครับ ชั่วโมงทำงาน สองพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับผมอ่า อันนี้สภาพเดิมๆเลยนะครับ รถปีหกสิบนะครับผม สภาพพร้อมใช้นะครับ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับผมคันนี้นะครับผม อ่ารีบเลยนะครับ ไม่ค่อยได้มานะครับราคานี้นะครับผมสภาพพร้อมใช้นะครับ รุ่น แมนยูนะครับผม อี เอฟ ห้าสิบเอ็ด แรงนะครับผม เอ็ม ยู นะครับ มาดู แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับผมคันนี้เป็นรถไล่สวยๆเหมือนกันนะครับคันนี้รู้สึกว่าจะ ชั่วโมงทำงานน้อยมากนะครับผม อยู่ในร้านเลยนะครับน้อยมาก อุปกรณ์สามชิ้นนะครับรถคันนี้ปีห้าสองนะครับแต่คันนี้เป็นสายจอดนะครับ รถไล่สวยๆเลย รถไม่เคยแกะน็อตทั้งคันครับยางเต็มสี่เส้นนะครับผม ไม่น้อยนะครับคันนี้นะครับ หกร้อยชั่วโมงเองนะครับผม อ่า สวยๆเดิมๆเลยรถปีหกสองนะครับ ราคา สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับผมอุปกรณ์สามชิ้นเลยนะครับตาช้างนะครับผมสวยๆเลยนะครับ คันนี้จอดมานานมากนะครับ เจ้าของไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับมาดูรถตักนะครับ รถตักนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม คันนี้ก็เป็นรถเข้าใหม่นะครับทางร้านเดียวเก็บงานให้นะครับผมยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ คันนี้ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเองนะครับผม เป็นรถตักนะครับ แอล ห้าสิบ นะครับ รถปี รถปี หกหนึ่งนะครับผมอ่า ไม่แค่ สองพัน กว่าชั่วโมงเองนะครับผม ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเองนะครับ รีบเลยนะครับผมราคานี้ไม่ค่อยได้มานะครับ อ่ายางหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมเก็บงานนะฮะเก็บงานเรียบร้อยให้ด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดู เป็นเทรลเลอร์นะครับ อ่า อ่าบรรทุกได้ แปดตันนะครับผมอ่าเป็นดัมได้นะครับผม สวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับผมดัมได้นะครับ อ่าดุมล้อเป็นหกล้อเลยนะครับผม เห็นไหมครับ ราคานะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหา พ่วงนะครับ บรรทุกของนะครับผม พร้อมใช้งานเลยนะครับ มาดู เครื่องอัดฟางนะครับ เอช บี หนึ่งสามห้า นะครับผม ปีหกสองนะครับอันนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับราคานะครับ คันนี้ มีส่วนลดนะครับ ปกติ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับผม อ่ามีส่วนลดไปเลย สามหมื่น เหลือ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับผมคันนี้ครับพร้อมใช้นะครับผมพร้อมยอยนะครับ เครื่องอัดฟางนะครับผม หนึ่งสามห้านะครับผมอ่ามาดู นะครับ L L สามสี่ศูนย์แปดนะครับผมรถคันนี้เข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ เล่มพร้อมชุดโอนนะครับรถปี อ่าห้าสองนะครับผม ไม่น่าจะอยู่ สองพัน กว่าชั่วโมงนะครับผม อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผม สภาพเดิมๆนะครับ อ่า มาดู L สามหกศูนย์แปด นะครับ หรือเป็นตัวท็อปนะครับเป็น เอส พี นะครับผมรถคันนี้ ปีห้าเจ็ดนะครับ อ่าอุปกรณ์สามชิ้นนะครับเดี๋ยวทางร้านเก็บงานให้นะครับผมเช็คพร้อมใช้นะครับราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผม อ่ายางเต็มสี่เส้นนะครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับ ไม่น่าจะอยู่ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงนะครับผมคันนี้นะครับผม อ่า มาดูรถได้นะครับ มาดูรถ L สามสี่ นะครับศูนย์แปดนะครับรถคันนี้ปีห้าสองนะครับผม อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ทางร้าน ทางร้านเก็บงานให้ด้วยนะครับผมอ่า เช็คพร้อมใช้นะครับราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมคันนี้นะครับผม อุปกรณ์ใบดันผานพวนนะครับ ชั่วโมงทำงานนะครับ สองพันแปดร้อยสี่สิบ ชั่วโมงนะครับผม มาดูคันต่อมานะครับ เป็นรถ L สามหกศูนย์แปด ตัว เอส พี นะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับเครื่องไม่เคยแกะนะครับ เก็บงานให้ด้วยนะครับ อุปกรณ์สามชิ้นนะครับรถ บี ห้าเจ็ด นะครับไม่ ก็ประมาณ อ่า สองพันหนึ่งร้อย นะครับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ชั่วโมงนะครับผม อุปกรณ์สามชิ้นราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผม อุปกรณ์สามชิ้นเลยนะครับ อ่าเช็คพร้อมใช้นะครับผมเก็บรถซึมให้เรียบร้อยนะครับของเดี๋ยวเปลี่ยนขายให้หมดเลยนะครับผม มาดู L สามหกศูนย์แปด ตัว เอส พี เหมือนกันครับผมคันนี้จะสภาพสวยนะครับ อ่า คันนี้เป็นรถไล่เลยครับสวยๆเดิมๆเลย รถปีห้าแปดนะครับคันนี้นะครับผม ไมก้า สองพัน นะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ชั่วโมงนะครับอุปกรณ์สามชิ้นเหมือนกันนะครับ ใบดันผานพวนโรตารี่นะครับผมอ่า อ่ายางหลังเราเปลี่ยนให้นะครับเป็นยางสภาพดีนะครับผมอ่า โรตารี่นะครับผานพวนตาช้างนะครับ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผมคันนี้นะครับ มาดู เอ็ม ห้าพัน นะครับ เอ็ม ห้าพัน เป็นรถเข้าใหม่นะครับผม เครื่องดีนะครับ อุปกรณ์ใบดันผานพวน นะครับผม รถคันนี้ปี เอ่อห้าสิบสองนะครับผม อ่าไม่ห้าสิบสองก็ห้าสิบสามนี่แหละครับ ราคา สองแสน สามหมื่นบาทนะครับผมขายตามสภาพนะครับคันนี้นะครับผมเครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับ อ่ามาดูไมค์นะครับ ไปหนึ่งพันเก้าร้อย เก้าสิบสามชั่วโมงนะครับผม ยางหน้า ยางหน้าก็สภาพดีนะครับ ยางหลัง ดอกเต็มนะครับ สภาพดี มาดูผ่านนะครับ ตาช้างนะครับผม อ่า คันนี้ขายตามสภาพนะครับผม รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เล่มพร้อมชุดโอนนะครับคันนี้นะครับผม มาดูรถ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับตัว เอส พี เหมือนกันนะครับผมคันนี้ก็ เป็นไม่ค่อยได้ใช้นะครับยางเต็มสี่เส้นนะครับผมรถจอดนะครับผมเครื่องสวยนะครับปั๊มดี นะครับรถไม่เคย แกะเลยนะครับช่วงบนนะครับ ฝาไฮนะครับไม่เคยเปิดนะครับ อ่าท่อนไม่เคยผ่านะครับเครื่องไม่เคยแกะนะครับผม คันนี้นะครับ อุปกรณ์สามชิ้นเลยนะครับ ยางโอ้ยางใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ตั้งสี่เส้นนะครับผม แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้ปีห้า รู้สึกว่าจะปีห้า ห้าแปดนะครับผมคันนี้นะครับ ชั่วโมงทำงาน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ชั่วโมงนะครับผม คันนี้นะครับ สภาพสวยนะครับอยากให้ลูกค้ามาดูตัวจริงนะครับคันนี้ก็ยังไม่ได้ล้างนะครับ เขี่ยโคลนมาเลยนะครับผม อ่า คันนี้ก็ติดโคลนมาเลย อ่าเดี๋ยวทางร้านก็ล้างให้นะครับดูนะครับ ใบมีดไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับผมเห็นไหมครับ สียังส้มอยู่เลยนะครับ ใบมีดยังเต็มเลย ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับผมคันนี้นะครับ อุปกรณ์สามชิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดู อ่าเป็นรถสามสี่นะครับ อ่าคันนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่นะครับเครื่องดีนะครับ ใบดัน นะครับ ฐานพวงนะครับยางดีสี่เส้นนะครับ อ่า เครื่องปกตินะครับแล้วก็ ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้ ขายราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม กรใบดันฐานพวน นะครับแล้วก็ มีเล่มชุดโอนพร้อมเรียบร้อยนะครับก็มีผุเล็กน้อยนะครับที่เหยียบนะครับผมอ่า ไม่ก็ ยังมองไม่เห็นนะครับ มีฝุ่นนะครับผมเล่มพร้อมชุดโอน ราคาหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับผม คันนี้ก็เป็นสามสิบหกแรงนะครับ อ่าเป็นตัว ดี ที นะครับผมคันนี้ก็ฝากระโปรงเราเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วนะครับผม อ่าคันนี้ก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผม รถปีห้าหกนะครับอุปกรณ์สามชิ้นนะครับเก็บงานเก็บสภาพสีเช็คพร้อมใช้งานนะครับเครื่องตอนนี้ดีอยู่แล้วนะครับผมราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับผมคันนี้นะครับ อ่าเล่มพร้อมชุดโอนนะครับ มาดูคัน แอล สามหกศูนย์แปด ตัว เอส พี นะครับผม คันนี้น่าจะเป็น ปีห้าเจ็ดนะครับอ่าอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ยกชุดหมดเลย ผานพวนโรตารี่ ใบดันนะครับ รถคันนี้ก็สวยนะครับ สภาพสวย ไม่พันหกหกสิบสี่ชั่วโมงนะครับผม ภายนอกนะครับสวยนะครับภายในก็สวยนะครับคันนี้นะครับผม ยางนะครับยางดีสี่เส้นนะครับ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผมเล่มพร้อมชุดโอนนะครับ ได้อุปกรณ์สามชิ้นเลยนะครับผม อ่า ลูกค้านะครับอยากมาดูรถนะครับมาดูได้นะครับ ร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์นะครับผม เบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สี่ สาม สอง สอง ห้าครับผม เรามีหน้าร้านจัดส่งจริงนะครับโทรสอบถาม ทางออนไลน์ได้นะครับผม เราส่งฟรีนะครับ ไม่เกินสี่ร้อยกิโลเมตรแรกส่งฟรีนะครับผม ลูกค้าชอบคันไหนโทรสอบถามได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวอัปเดตสินค้าให้ดูใหม่นะครับผม เบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สี่ สาม สอง สอง ห้าครับผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับสวัสดีครับ